สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่องนะคะโปรโมชั่น Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ปิ้นจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็รีวิวค่ะ ออกรถพร้อมชุดแต่งนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถ Next Gen Ranger Sport นะคะ ราคาจัดจำหน่ายคันนี้สีเทาดำนะคะ จะอยู่ที่ 984,000 บาทสำหรับเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย 0%นาน 48 เดือนสำหรับเรทดาวน์ 25%นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกผ่อน 84 งวด ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 2.05%เท่านั้นค่ะสำหรับเรทดาวน์ 25 นะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดาวน์เรทอื่นก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ แอดไลน์ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ปิ๊งทิ้งลิงก์แอดไลน์ไว้ให้ตรงด้านล่างพร้อมเบอร์ติดต่อแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ารถคันนี้นะคะ ออกรถ 0%แล้วพร้อมชุดแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับที่เราแต่งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งแบบวิกเตอร์ของ Ranger นั่นเองค่ะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทาด้านนะคะสำหรับชุดแต่งกันชนหน้าของวิกเตอร์ค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งค่ะ สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยนะคะ แล้วก็กันแคร้งด้านล่างก็จะเป็นของวิกเตอร์นั่นเองสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะคะ พร้อมไฟนะคะ ก็จะเป็นความสวยงามแบบนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะคันนี้ ลูกค้าเลือกได้ค่ะ จะเป็นแบบกระจังหน้าแบบ FORD Ford ก็ได้ หรือจะเป็นแบบชุดวิกเตอร์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะใส่เพิ่มนะคะ เป็นครอบไฟด้านหน้ากันรอย แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้เข้ากับตัวรถนั่นเอง ด้านข้างของตัวรถนะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมด้วยล้ออลลอยขนาด 18 แล้วก็ยางของกูดเยียนะคะสำหรับล้อนะคะ อันนี้ไม่ได้อัปเกรดเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเป็นล้อเดิมของ Ford จากโรงงานนั่นเองจ้ะ ในส่วนของด้านข้างรถเราทำการติดฟิล์ม แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้กับลูกค้านะคะ พร้อมด้วยถาดกันรอยรองมือนะคะ อันนี้แบบนี้เลย แล้วก็จะติดค่ะ เป็นครอบฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้าด้วย แบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมจะเป็น roll bar นะคะของค่าย Outlander ค่ะ roll bar เหล็กนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มเติมให้กับตัวรถเนี่ยดูแข็งแรงบึกบึนแล้วก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีครอบนะคะ กันรอยไฟท้ายนี่ครอบไฟด้านท้ายนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าตรงนี้จะเป็นสีดำด้านหรือว่าดำเงาคันนี้ก็จะเป็นดำเงามานะคะ โลโก้สปอร์ตของรถสปอร์ตนั่นเองจ้ะใส่ liner ให้เรียบร้อยนะคะ ก็แต่งแบบไม่หนักมากนะคะ ก็คือใส่ชุดกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้าแบบของวิกเตอร์นะคะ แล้วก็เพิ่ม roll bar เหล็กเข้ามาสำหรับในส่วนของคันนี้นะคะ เดี๋ยวปิ้นพาไปดูภายในนะคะสำหรับภายในของตัวรถของ Ranger Sport ค่ะ นี่นะคะ ด้านข้างประตูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเพิ่มนะคะ เป็นที่วางแก้วนะคะ อันนี้ยังคันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าหน้าจอทิปซีหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นดิจิตอลแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอแบบ 10.1 นิ้วนะคะ เพราะไม่ได้บวกแพ็กเกจมา อันนี้จะเป็นแบบ ตัวธรรมดานะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นชุดเกียร์ค่ะ แล้วก็เบรกมือนะคะ ที่วางแก้วตรงกลางนะคะ แล้วก็แผงคอนโซลนะคะ ของรุ่นสปอร์ต เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปั๊ม โลโก้ สปอร์ตนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็น เฉพาะรุ่นนะคะสำหรับ รุ่นสปอร์ตก็จะปั๊มโลโก้สปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำภายด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องปรับอุณหภูมิปรับลมนะคะสำหรับแอร์ตรงด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับต่อปลั๊กให้นะคะ เป็นจุกนะคะ อันนี้ต้องเพิ่มอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะมีสำหรับที่วางแก้วนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ด้วยนะ ดึงจากตรงกลางนี้นะคะ ส่วนอุปกรณ์แม่แรงก็จะอยู่ด้านหลังเบาะนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้ คันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะสำหรับรถรุ่นนี้จะเหลือน้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่โปรโมชั่นดีด้วยก็จะเป็น มี rate ดอกเบี้ยดาว ดอกเบี้ย0%นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกับทางปิ้นได้เลยนะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์แล้วก็ add ลิงก์ไลน์ไว้ให้ตรงล่างคลิปเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจออกรถ หรือว่าลูกค้าสามารถเลือกอุปกรณ์ชุดแต่งแบบอื่นได้นะคะ หากมีส่วนต่างอื่นๆ เราก็ ลูกค้าสามารถเพิ่มเงินให้เราได้ค่ะ อันนี้ ก็จะแต่งแบบนี้ให้เลย